สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก็อตพระใหม่อีกแล้วนะครับผมร้านเรานะครับจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณและเครื่องรางต่างๆนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวพระเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับ เป็นของวัดจุฬามณีนะครับผมพระออกปีหกสองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงธรรมชาตินะครับผม เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ความสูงเนี่ย สองจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผม หลวงพ่ออิฎฐ์เมตตาจัดสร้างเพื่อรับขวัญศิษย์ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
เหรียญเท่ากับเหรียญเท่าไหร่หมูต้องบอกด้วยใช่ไหม
ขนาดของตัวนี้นะครับผม เท่ากับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ พิธีทำพิธีเทวาภิเษกนะครับที่ยิ่งใหญ่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมณวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับผมแบบนี้เลย นะครับ นะครับ นี่นะครับผม นี่ผมจับผมกลัวพระหล่นนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงธรรมชาตินะครับผม เป็นท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นะครับ จำนวนจัดสร้างทั้งหมดเนี่ยของเหรียญนี้เนี่ย อ่าสามหมื่นองค์นะครับผม โอเคอันนี้นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็น ท้าวเวสท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นรับขวัญศิษย์เหมือนกันนะครับผม จะเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อผง จูซาแดงนะครับผม เดี๋ยวผมแกะก่อนนะแป๊บนึงนะครับ นะครับเป็นเนื้อผงเป็นเนื้อผง จูซาแดงนะครับผม ผงไม้ชัยพฤกษ์นะครับจำนวนจัดสร้างมีด้วยกันหนึ่งทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม ขนาด ความสูงก็คือ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรเท่ากันนะครับเป็นพิมพ์จำปีเล็กเหมือนกันนะครับผม รุ่นละขวัญศิษย์ของหลวงอาเป็น หลวงพ่อปลุกเสกเองเหมือนกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับผม ขนาดก็พอครับเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทนะครับผม นะครับ ให้ลูกค้าบูชาเนี่ย พร้อมกับกล่องเลยนะครับ กล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับ ครับผมนี่นะครับโอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะเช่าวัตถุมงคลนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระใหม่ ดอท คอม นะครับผมหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า นะครับผมไลน์จะเป็นคุณพระสามเก้าหกห้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ